ครับ สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ อาจโยธาครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อประภาวดีดวงศรี อยู่สาขาวิศวกรรมเคมี วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ โครงการที่ได้ไปนะคะ คือโครงการจิตอาสาทุ่งนางดำ จังหวัดพังงาค่ะ โครงการจิตอาสาก็คือเราได้ออกนอกสถานที่ไปช่วยชุมชน หรือว่าเราก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันคือการสร้างห้องน้ำจำนวนสองห้องก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างก็คือ ได้อยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆต่างสาขา แล้วก็ได้อยู่ร่วมกันกับคนในชุมชน ก็คือเริ่มจากที่นอนก็คือที่นอนจะเป็นแบบไม่ได้สบายมาก ก็คืออยู่กับชุมชนเลย แล้วก็การทำอาหารก็มีทั้งการใช้เตาถ่านในการทำอาหาร เราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างกับชุมชน ก็คือแล้วเขาก็จะพาเราทำอาหารกินแบบบ้านๆเลย กินอาหารในพื้นที่ แล้วก็เวลาเก็บวัสดุทำอาหารเนี่ย ก็คือเขาจะพาเราไปเก็บในสวนของคนในชุมชนเอง แล้วก็มีการเก็บผลไม้ก็ไปเก็บในสวนของคนในชุมชน เอ่อชาวบ้านก็เขาต้อนรับเราแบบอบอุ่นมาก เขาก็ดีใจค่ะที่ว่ามีกลุ่มจิตอาสาไปช่วยเขาทำกิจกรรมจิตอาสาที่เกาะ
ถ้าครั้งหน้าได้มีอ่าโอกาสทำโครงการนี้ก็อ่าผมก็ยินดีที่จะไปอีกรอบครับ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าเราได้ทั้งประสบการณ์ได้การเรียนรู้ แล้วก็ถ้าน้องๆหรือพี่ๆเพื่อนๆคนใดสนใจนะครับ ก็เรียนเชิญไปทำกิจกรรมร่วมกันครับ
จะชวนน้องๆที่อยากเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบชาวค่ายให้มาเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ